สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Max Papern นะครับ EP นี้นะครับเราจะมา แนะนำ การ ทำรถที่จอดนานนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ ว่ามีทำอะไรบ้าง ทำยังไงนะครับ ให้รถติดกลับมาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับในแบบของเราวันนี้ก็จะเป็นเวฟ125หัวเถิกนะครับคันนี้ เข้ามาเมื่อวานนะครับรถยังไม่ติดจอดนานนะครับ เครื่องหมดลงนะครับไปมา เดี๋ยวมาดูกันว่า ทำอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย พวกน็อตนะครับเอาใส่ไว้ที่ตะกร้าหน้านะครับ จะได้ไม่หายนะครับ แล้วก็ถอดชุดสีออกมานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะถอด คาบูออกมาล้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะล้างคาบูก่อนแล้วเราจะได้ เช็คหัวเทียนนะครับ เราจะว่ามันจ่ายไฟดีหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ถอดคาบูมา ทำความสะอาดนะครับ หรือมาล้างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวย้ายมุมกล้องมาดูฝั่งนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาดูนะครับหมูน้ำมันน้ำหมูอากาศนะครับ ถอดสองตัวนี้แหละครับมาเป่าครับหลักๆเลย ด้านในนะครับ ผมจะใช้น้ำมันฉีดก็พอนะครับ เพราะว่ามันยังสะอาดอยู่ไม่มีฝุ่นนะครับ ฉีดแล้วก็เดี๋ยวลมเป่านะครับ ก็เรียบร้อย ก็ส่องดูนะครับเอานมหนูส่องไปทาง แสงว่ามันทะลุหรือเปล่านะครับ ส่องไปแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ทะลุแสดงว่าตันนะครับ เดี๋ยวใช้ลมเป่ากันลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเป่านะครับนมหนูนะครับ ใช้ลมนะครับ เป่าต้องรูนี่แหละ เอาแล้วส่องดูนะครับถ้าแสงผ่านนี่ก็ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็เดี๋ยวไปบอกกันอีกทีในรายละเอียดการล้างคาบูแล้วกันนะครับ มีแสงผ่านแล้วก็โอเคแล้วครับ แค่นี้เรียบร้อยประกอบคาบูกลับนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆใส่คาบูไปที่เดิมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเช็คไอ้ไฟจุดระเบิดนะครับหรือว่าไฟหัวเทียนนะครับว่าจะทำงานหรือเปล่า มาดูนะครับ หัวเทียนค่อนข้างเปียกนะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดแป๊บนึงนะครับ มาดูกัน หัวเทียนค่อนข้างเปียกแล้วค่อนข้างชิดนะครับเดี๋ยวผมจะดัดขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเคดัดระยะห่างเขี้ยวให้ พอดีนะครับไฟจะได้ spark ได้นะครับประมาณนี้ คันนี้ไม่มีเขาเรียกอะไรปลั๊กหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวมาแบบนี้นะครับงานดิบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอย่างนี้เลยแล้วกันก็ระวังไฟช็อตมือด้วยนะครับ แล้วก็เอาหัวเทียนไปวางใส่ตัวเครื่องนะครับ ผมไม่จับนะครับงานนี้ไม่กล้าจับนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันช็อตนะครับไม่มีปลั๊กหัวเทียนนะครับ เปิดกุญแจ โอเคเดี๋ยวมาลองกัน เดี๋ยวมาดูด้วยกันครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ ไฟที่กระพริบตรงเขี้ยวนะครับเห็นไหม โอเค เบื้องต้นนะครับ สองจุดนะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยว ใส่หัวเทียนกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ เช็ค2จุดแค่นี้ ไฟมาน้ำมันมีนะครับยังไงติดแน่นอนนะครับรถนะครับผมเช็คแรงอัดด้วยนะครับลืมเลยอีกอย่างเช็คแรงอัดนะครับ ใช้มือนิ้วนี้นะครับอุดปีกุญแจก็ได้ครับมันจะช็อตอุดตรงรูหัวเทียนแล้วก็เอามืออีกข้าง สตาร์ทเครื่องลงไป จะมีลมดันออกมานะครับแสดงว่ามีแรงอัดอยู่ เดี๋ยวใส่หัวเทียนกลับมาที่เดิมเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเข้าไปนะครับ ใส่ปลั๊กหัวเทียนเข้าไปนะครับ อันนี้ปลั๊กแต่งนะครับโอเค ตามหน้างานนะครับมันมีปลั๊กหัวเทียนนะครับ น้ำมันนะครับ จะเติมน้ำมันใส่รถเข้าไปนะครับโอเค ตรงนี้นะครับ น้ำมันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับครึ่งถังนะไม่ต้องเติม เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าน้ำมันลงหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนที่3น้ำมันนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าน้ำมันมันไหลฝั่งนี้นะครับนี่เพื่อนๆซูมเนาะซูมอยู่ละ นี่ครับผมจะถอดสายน้ำมันนะครับ ตรงนี้เอา โอ้ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายต่อ ถ้าเราเจอปัญหาเพิ่ม ทุกคนเราเจอปัญหาเพิ่มครับเดี๋ยว ถอดชุดสีข้างหลังออกนะครับพอดีก๊อกน้ำมันมันหักนะครับผมต้องได้ใส่ ต่อก๊อกใหม่ต่อสายน้ำมันใหม่นะครับเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับขั้นตอนที่3คือน้ำมันนะครับ น้ำมันไม่มียังไงก็ไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมถอดชุดสี รอกันสักครู่ครับ นี่ถอดด้านหลังเรียบร้อยนะครับทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันปัญหาอยู่ที่ไหนนะครับนี่ ไอตัวนี้เลยครับระบบน้ำมันเนี่ยครับ มันหักนะครับ นี่เลย นี่แหละ ตัวที่แบบเป็นดูดปุ๊บปลายท่อออกมามันหักนะครับเดี๋ยวเราจะได้ใช้ ต่อตรงมาจากนี่เลยยิงยาวเลยนะครับ ผมใส่สายน้ำมันไปเลยดีกว่า ก๊อกนะครับ ผมต้องมีกองด้วย <laughs> เอา มันต้องได้ต่อกองด้วยดิเพื่อนๆเอาผมก็ใช้กองนี่เลยแล้วกันมันไม่มีกองเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดระยะแล้วเราตัดเลยนะครับ เอาสายนี้เอาออกก่อนตัวเก่าออกไป เสียบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไหล เดี๋ยวผมก็ถอดสายที่ว่าวิ่งนี่ครับน้ำมันใช่ไหมพุ่งปี๊ดเลยครับ ผมใช้ก๊อกตัวนี้แทนนะครับนี่เห็นไหมน้ำมันลงแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวมาถึงปลายดูปลายมันนะครับนี่ ดูปลายทางก่อนนะครับนี่เลย นี่เขาเรียก ไฟ มาน้ำมันมียังไงก็ติดนะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทกัน เดี๋ยวดูพร้อมกันเพื่อนๆรถจะติดหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู ฟังเสียงพร้อมกันนะครับ เปิดโช้คหน่อยนะครับ โช้คไม่มีอีก สายหลุดนะครับ ผมว่าอาการไม่ใช่แล้ว <laughs> เดี๋ยวจะตั้งมาร์คผิดนะครับ ดูทรงแล้วครับ นี่แหละครับเพื่อนเพื่อนเบื้องต้น ติดแล้วนะครับ นี่เช็คแค่สามอย่าง เห็นไหมครับเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวพาเดินดู นี่แหละครับเพื่อนๆ เบื้องต้นนะครับ การเช็ครถจอดนานนะครับ ให้กลับมาติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็มีขั้นตอนการทำประมาณนี้นะครับ สามจุดนะครับ หลักๆ เราจะมีคาบู หัวเทียนครับ แล้วก็น้ำมันนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่น้องนะครับที่ชอบรถแล้วก็ชอบในการซ่อมรถนะครับ นี่ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปจนจบ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ